เติร์ดครับ
ครับ นี่คือเรากำลังจะเดินไปผานกแอ่นกันนะครับเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้น
เราตื่นกันตั้งแต่กี่โมงครับ
เราตื่นกันตั้งแต่ ตี 4:30ครับ เพื่อมารวมตัวกันตอนตี 5
แต่เรามารวมกันกี่โมงครับ
จะ
ตี 50 นาที
นี่ครับรอบ อะไรวะตก
เราตกค้าง
รอบตกค้างครับ เราใช้ระยะเวลาการเดินทางไปขึ้นสู่ผานกแอ่นเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ20 นาทีนะครับจากที่พัก
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปรอชมทะเลหมอกและแสงพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ผานกแอ่นครับไว้พบกันเบรกหน้าครับ
ครับนี่เราก็มาถึงผานกแอ่นกันแล้วนะครับก็ใช้เวลาเดินจากที่พัก ครึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยขนาดไหน
ตอนนี้โอเคครับผม
อากาศมันจะไม่
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราอุตส่าห์ตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูทะเลหมอก แต่ก็
พระอาทิตย์ขึ้น
เอ้ยไม่ใช่ครับดูพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกครับแต่เป็นอีกครั้งที่เฟลครับ ครับเฟลครับถือว่า
ถ่ายมึงหรือถ่ายโทนี่เนี่ย
ครับก็แต่อย่างน้อยสมาชิกของเราก็ยังคงสนุกสนานอยู่นะครับดูจากคน ตรงนี้ได้ครับเขากำลังฟรีสไตล์อยู่ครับ
ว่ายทะเลหมอก
โอเคครับเขาเป็นนักว่ายน้ำทะเลหมอกครับ ครับก็ ถึงแม้จะเฟลแต่ก็ความสวยงามของธรรมชาติก็ยังคงมีอยู่ครับ อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันครับ
นี่วันที่สองครับเติร์ด
นี่วันที่สองหลังจาก
เราจะไปไหน
เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วแล้วกลับมาพักผ่อนที่เต็นท์ก็ ต่อไปเราก็จะไป น้ำตกนะครับเข้าไปในป่า
ถ่ายรูปที่รักเดินป่าหน่อยดิ
โอเค
อะไรนะ
เนี่ยถ่ายแต่หัว
อ่ะแล้วไงอ่ะ
นี่เราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ
เป้าหมายของเราคือน้ำตกอะไร
ฮะ
ตกอะไรวะ
ตกชื่ออะไรไม่รู้ครับแต่ไม่มีน้ำครับ
เนี่ย อยู่สี่อันนะ
เดี๋ยวนึงอันดับแรกเราแนะนำสมาชิกใหม่ของเรากันก่อนครับ
ม็อกครับ ลูกหาบ
ผมชื่อออฟครับ
ครับ
มาจากเกษตรศาสตร์ครับเรียนที่เดียวกับเติร์ดทุกคนครับ คณะวิศวะ EE 65ครับ
อ๋อ
CU 39
เดี๋ยวเอ้ยพวกเรา KU 69กัน
โอเคครับก็เป้าหมายของเรานะครับก็จะเริ่มจากวิ่งไปที่น้ำตกวังกวางนะครับแล้วก็ไปเพนภพ แล้วก็โพนภพ แล้วก็กลับมาที่ถ้ำใหญ่ แล้วก็ค่อยไปที่สระอโนดาต ต่อด้วยที่ถ้ำสอเหนือและปิดท้ายกันที่ผาลมศักดิ์นะครับ สำหรับ ตอนนี้สมาชิกของเราก็เริ่มเดินทางกันแล้วครับ เรา วันที่2เป็นการเดินทางที่ น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่สดใสและยาวนานครับ
ครับเราอยู่ที่น้ำตกวังกวางนะครับ หลังจากเดินมาได้ประมาณ 20 นาทีนะครับ
20 นาทีเลยครับ
ตอนนี้ครับเราเดินไปข้างหน้าทุกคนกำลังชื่นชมธรรมชาติอยู่ น้ำตกมีอะไรบ้างครับ
มีครับ มีน้ำตก น้ำตก
มีสาหร่ายด้วยไหมครับ
นี่ ตกเนี่ยเดินมาเนี่ยเห็นน้ำตก
นะอ๋อนั่นไงครับเราเห็นน้ำตกแล้วครับ นี่ครับน้ำตกวังกวางครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับน้ำตกครับโอ้ค่อยๆไหลจอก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 แค่นี้เองครับน้ำตกของเราครับ
ตกกวางนะครับกวางมาฉี่
ครับ
ไอ้กวางฉี่เลยกว่านี้
กวางไม่ฉี่แรงกว่านี้เยอะ
ครับผมก็ถ้าตอนนี้เรามาหน้ามันหน้าแล้งแล้วครับมันก็เลย ไม่มี น้ำให้เห็นนะครับแต่ว่าจะเห็นร่องรอยได้ครับว่ามี ตะไคร่น้ำและแอ่งน้ำคือเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ก็คงจะเป็นน้ำตกทั้งหมดนะครับ
มีสาหร่ายไหมครับ
เฮ้ยมีนี่ด้วยการแกะสลักสมัยก่อน
อ๋อเนี่ย ใช่เหรอครับ ผมว่าไม่น่าใช่นะครับเพราะมันเขียนคำว่าโจครับ
สมัยก่อนอาจจะมีคนชื่อโจก็ได้
มนุษย์ยุคหิน
ครับก็เดินทางมาถึงน้ำตกเพ็ญภพใหญ่แล้วนะครับ ซึ่ง เรากำลังจะมาดูว่า มีน้ำไหม แต่เท่าที่ดูแล้วก็ น้ำค่อนข้างน้อยครับ มีตกเป็นหย่อมๆเท่านั้นเอง นะครับ สามารถเดินข้ามไป ดูได้แต่ถ้าเป็นหน้าฝน บริเวณนี้จะเป็น น้ำตก ใหญ่มากครับ ไหลจากลำธารข้างหน้าครับ แล้วก็ จะค่อยๆ ไหลลงมาแล้วก็ ตกลงที่ตรงนี้ครับ น้ำตกเพ็ญภพใหญ่ครับ เป็นพื้นที่ที่สวยงามมากครับถ้าเรามา หน้าฝนครับ ครับก็ ถ้ามีโอกาสก็ อาจจะมาช่วงที่มีน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะถ่ายไปให้ทุกๆคนได้ดูกันครับ ตอนนี้ก็คือ ไฮไลท์ของภูกระดึงนะครับ ใครๆที่มาที่นี่เขาก็ต่างที่จะอยากมาดู ใบเมเปิลนะครับสีแดงแต่ว่าตอนนี้มันก็ เริ่มจะโรยลาแล้วเพราะมันเข้าหน้าแล้งอะครับ ก็ ออกสีน้ำตาลและพร้อมกำลังจะร่วงออกจากลำต้นแล้วนะครับ แต่ก็ ยังถือว่ามาทันครับที่จะได้ ชม ใบไม้ ที่ เป็นเหมือนไฮไลท์ของภูกระดึงครับ
ตรงนั้นก็ นี่ครับ นี่คือน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ
เรามีข้าวเหนียวแล้วเราก็มีน้ำตกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวน้ำตกเฮ้ย
ตลกไปแล้วครับ
ตลกว่ะ นี่เราก็มา
ที่ของใครเนี่ยของ
กินข้าวเหนียวหมูทอดกันที่นี่นะครับ
น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ข้าวเหนียวหมูน้ำตก
แล้วไงอีกอ่ะ ข้าวเหนียวหมูน้ำตก
สังเกตดูครับ ตรงนี้แวดล้อมไปด้วยใบเมเปิลนะครับ
ไงวะ
นี่ครับ
ต้นหาต้นยังไม่เจอ
แล้วต้นอยู่ไหน
หมกน้ำ
อ๋อนี่ไงบนหัว
นี่ครับ ต้นนี่เมเปิลทั้งนั้นเลยนะครับ ที่อยู่เหนือหัวเราครับ
มาครับ ผมจะแสดงการทำไก่เช็คให้ดูนะครับ
ครับ
นี่ครับ อย่างแรกมีหมูกระเทียมก่อนนะครับ
แม่งน้ำจิ้มแม่ง
แล้วก็เปื้อนกินยากอีก
ผมไม่ใช้มือกินครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปพอประมาณนะครับ
เปลืองน้ำจิ้มคนอื่นเปล่าวะ
นี่ครับ แล้วก็เช็ค
เอาไก่ที่โดน
นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
โหข้าวเหนียวมันโคตร
แค่นี้ครับ
แค่นี้แหละครับ
โอ้จบครับ
แล้วก็
ไร้สาระ
ไร้สาระสิ้นดีครับ จบการถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้ครับ ตอนนี้เราก็กำลัง มุ่งหน้าไปสู่สระอโนดาตนะครับ เพื่อที่จะไปต่อยังผาลมสัก เพราะว่าเราเลือกเส้นทางเดินที่ไปทางน้ำตกมา เราไม่ได้เลือกเส้นทางที่จะเดินเลาะเลียบริมผาเรื่อยๆเพื่อที่จะไปถึงผาลมสักครับ ก็เลยจะต้องไปเส้นทางนี้ สำหรับตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ ถึงร้อนมาก เพราะว่าเป็นป่าโป่งครับ ก็จะมีต้นสนขึ้นอยู่เต็มไปหมด ไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่จะให้ร่มเงาครับ ก็ เดี๋ยวไว้ ถึงจุดพักต่อไป เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครับ สระอโนดาตครับ สระในวรรณคดีของไทยครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ที่เขาว่ามีนางกินนารีลงมาเล่นน้ำกันครับ แต่ว่า ยังไม่เห็นสักตัวเลยครับ <laughs> ถ้าเห็นนี่ก็คงจะค่อนข้างน่าแปลกใจนะครับ ตอนนี้สมาชิกของเรากำลัง นั่ง พักผ่อนคุยกันอยู่ครับ วางแผนว่าเราจะไปไหนกันต่อดี เดินกันไหวไหม แต่ยังไงผมต้องพาทุกคนไป แน่นอนครับ
ที่หนึ่งครับ มาถึงก่อนใครเพื่อนครับผม ที่สองครับ
พร้อมกันไหม
ใช่ยังไงมาพร้อมกันนะ
ถึงพร้อมกันไม่ใช่เหรอครับ
รอ
นี่คือสภาพหลังจากเดินจาก น้ำตก อะไรนะ
ฮะ
น้ำตกถ้ำ
สอเหนือ
สอนเหนือ
ตอนนี้
เดินแล้วเดินตัด
ที่มีดอกเข็มพันปี
กุหลาบ
อ๋อกุหลาบพันปี
ตัดทุ่งมาประมาณ3 กิโลครับสภาพก็
อย่างที่เห็นครับ
ชิวๆครับ
อย่างที่เห็นครับวันนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะมันทางไกล
ชิลมากครับ
ทางไกลวันนี้เดินไกลหน่อย
ครับ
รวมๆแล้วนี่เราเดินตีไป30 โลน่าจะถึงนะครับ
30 โลเลย
นะ
เท่ากับ1 ปีที่ผมเดิน
ไม่ใช่ประมาณ10 โลเหรอฮะ
เราเดินประมาณ30 โลได้แล้วครับ คิดเองเออเองครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงที่ ผาลมสักแล้วครับ ก็ โปรแกรมต่อไปของเราก็คืออะไรครับ
ไปดูพระอาทิตย์ตกครับ
ดู
วันนี้
มา
ฟ้าเปิดไหมครับ
ดูไม่เป็นครับผมต้องถามคนถ่ายครับ
ก็ผมว่าไม่เปิดนะครับยังมีหมอกอะไรบางอยู่อาจจะมองไม่เห็นพระอาทิตย์ตก ก็เป็นได้
แต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้เราก็พักผ่อนกันก่อนแล้วกันครับเผื่อบางทีพระอาทิตย์อาจจะโผล่มาทักทายเรากับให้แลกกับความเหน็ดเหนื่อยที่เราอุตส่าห์ ปีนขึ้นมาครับ
แดกโอริโอให้ตอนนี้
ส่วนกรุ๊ปส่วนที่สองมาแล้วครับ
ปุ๊บที่มาลังท้าย
ยังไม่ล้างท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ
อ๋อครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ ความรู้สึกครับความรู้สึกคนแรกครับ
สัตว์เหนื่อย กูออกจากดันเจียนแล้ว
เด็กๆ
เด็ก <laughs> โอเคครับเราพักเบรกแค่นี้ก่อนครับส่วนอีกสองคนก็ไว้ก่อนแล้วกันครับผมขอกินชาเย็นที่ผมสั่งมาให้ชื่นใจก่อนนะ พักเบรกครับ
ครับเรานี่ก็มาอยู่ที่ผาลมสักแล้วนะครับ
ครับ
ทำไมผานี้ถึงเรียกว่าผาลมสักล่ะครับคุณโน้ต
อ๋อคือผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาก่อนนะครับ คือเมื่อก่อนน่ะข้างล่างเนี่ยเป็นอำเภอหล่มสักนะครับ จังหวัดอะไรนะคุณเติร์ด
คือเรามองจากที่ จังหวัด เพชรบูรณ์คือ มองจากที่
ใช่ว่ะ
ยอดผาเนี่ยครับจะมองเห็น อำเภอหล่มสัก
ไหนครับต้องเป็นสัก
ชุ มชนที่เรียกว่าหล่มสักก็เลยเรียกผาเนี้ยว่าผาหล่มสัก
ครับ
แต่ตอนนี้ชุมชนนั้นเขาเปลี่ยนเป็นชุมชนน้ำหนาวไปแล้วแต่นี่ก็ถึงเรียกว่าผาหล่มสักอยู่
สูงกี่เมตรครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วผาสูงๆตรงนั้นผาอะไรอะครับ
อะไรครับ
ที่สูงๆอะครับ
ผาสูงสุดของด้านซ้ายของ ผาหล่มสักก็คือ ผา
ผาภูจิตครับ
ภูจิตนะครับที่อยู่น้ำหนาว
น้ำหนาวครับสูงสุดในน้ำหนาวแล้วครับ
สูง 1,000 สูงสุดในน้ำหนาวคือ 1,271 ซึ่ง ยอดผาหล่มสักเนี่ยยังสูงกว่าแต่
แต่ภูกระดึงนี่สูงกว่าภูผานี้อีก
เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ใช่แต่ว่าสูงเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ไอ้ต้องเฮ้ย
ครับ
แค่นี้แหละครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ
ตกไปแล้ว
เรื่องอะไรตกใจ
อีกนิดนึง
ไม่เหลือดวงอาทิตย์แล้วเนี่ย
ไปแล้ว
เออเพราะว่ามันลงไปแล้ว
อ้าว
หมด
ก็ได้วะดูดิ
นี่คือวันสุดท้ายของ การเที่ยวภูกระดึงแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากเรากินอาหารเช้าพักผ่อนกายาเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัว
เดินลงครับ
เดินลง
เดินลงมันจะง่ายกว่าเดินขึ้น
แล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายไหมครับ
ก็อยู่ที่ว่าลูกผอ.จะพาผมมาหรือเปล่าครับ
ดูอารมณ์ก่อนครับ
ที่ว่าผมจะไปเจ็บช้ำอะไรมา ผมอยากทำร้ายตัวเองเมื่อไหร่ผมจะมาใหม่
ถ้าอยากทำร้ายตัวเองก็จะเดินกลับมานะครับ
ถ้าเกิด มีปัญหาอะไรผมนอนอยู่บ้าน
โอเคครับก็ ถือเป็นอีกหนึ่ง trip ที่มีความสุขกันทุกคนนะครับ
อ๋อ ทั่วหน้าครับ
แต่หนึ่งถึงแม้ผมก็ยังกำลังจะได้ยินกล้ามเนื้อผมกรีดร้องอยู่ในร่างกายก็ตาม
แค่นี้คือบท ใหญ่ มันไม่เหมือนกัน
ภูกระดึงไม่ง่ายอย่างที่คิด ก็เนื่องจากที่เราอยากได้ประกาศนียบัตร อะไรนะครับ
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเราจึง นำถุงดำที่ใส่ขยะมานะครับซึ่งน้ำหนัก ถึง5กิโลโดย ผลัดกันยกลงมาครับ ซึ่งจริงๆแล้ว กิโลเดียวก็ได้ประกาศนียบัตรแล้วครับสำหรับคนหนึ่ง แต่นี้5โลแต่ว่าแบกกันอยู่แค่3คน
ครับ
ก็ไม่รู้จะนำมาเยอะทำไม
เพื่อกระดาษเปื้อนหมึกใบเดียวเราทำได้ครับ
ก็ลองดูกันว่ามันจะสร้างความลำบากกับเราขนาดไหนเราจะถึงข้างล่าง
โอเคครับ โอเคครับเรา
วันนี้มันไม่ไหวใช่ไหมไม่ไหวแล้ว
จะจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทิ้งเพียงความทรงจำดีๆไว้กันที่ภูกระดึงครับ
ครับทิ้งไว้ที่นี่ครับจะ
โอเคครับสวัสดีครับ